วันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่านะครับผมทุกคนไอเฟรมโคตร act อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแอคมาถามจริง
ก็ไม่ได้ act อยู่แล้ว
เอ้ย
บางคนอ่ะบอกว่าผมเนี่ยโทษแต่ช่าง
อืม
รถทำมาก็โทษแต่ช่าง
อ่าอืม
สองระบบเขาว่าโหดๆไอเฟรมขับไม่โหดเอ้าเรื่องไอคิงเนี่ยบางคนถามว่าลืมพวกคิงพวกมาลีเหรอไม่ได้ลืมนะครับผมคุยกันแทบทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศากันนะคนก็สำหรับในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่านะครับผมทุกคนคือมันไม่ใช่ดราม่าหรอกแต่สุดท้ายเดี๋ยวแม่งก็หาว่ากูอ่า
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรเข้าประเด็นไหม
เรื่องมันแบบ แบบ act act อะไอเฟรมโคตร
ไง
act อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแอคมาถามจริง
ก็ไม่ได้ act อยู่แล้ว
เอ้ย
<laughs> act ตรงไหนไอ้เหี้ย
เสียฟอร์มหมด
ก็คือเอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราจะมาตอบเรื่องว่าบางคนอ่ะบอกว่าผมเนี่ยโทษแต่ช่าง
อืม
รถทำมาก็โทษแต่ช่าง
อ่า
กูโทษตอนไหนวะ
อืม
กูก็แค่บอกว่ามันมีปัญหาตรงนี้มันมีปัญหาตรงนั้น
นี่ อ่า
แปดเดือนที่รอคอยคุ้มมากสองระบบเขาว่าโหดๆไอเฟรมขับไม่โหดเอ้าเดี๋ยวผมจะมาตอบเลยคือวันเนี้ย
อืม ชี้แจงไปเลยทีเดียว
ตอบเลยว่าเรื่องแรกคือเรื่องที่ผมไปโทษช่างเนี่ย
อ่า
ผมมันไม่ได้โทษอะไรแบบขนาดนั้นนะเว้ยคือบางคนบอกว่าอ๋อมันจะมีโทษเรื่องนึงคือเขาหาว่าผมเนี่ยไปโทษเรื่องช่างเรื่องชุดสีพังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไง อ่า
แต่เนี้ยคือมันไม่ได้โทษเว้ยคือก็บอกว่าก็ตอนตอนไปอยู่มันไม่ได้เป็นตอนกลับมามันเป็นบางคนก็บอกว่ามันมีปัญหาคือตอนเขาเก็บรถอ่ะ
มัน อืม
ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเว้ยถ้าผมสมมุติว่าผมมีปัญหาจริงๆนะโทษจริงๆนะนู่นโทรตามโทรด่าแล้วโทรบอกแล้วผมก็บอกว่าพี่ฮู้ตรงนี้คือผมไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นรอยอะไรเงี้ยโอ้ยพี่ฮู้มันเป็นรอยตรงนี้ตรงนี้เขาก็ยิ้มยิ้มเราก็ปกติเพราะเราแบบรู้จักกันมานานแล้วเข้าใจไหมใช่ป่ะ
เออ อืม นั่นแหละก็แบบว่าไม่งั้นก็ต้องให้เขาซื้อให้ใหม่แล้วอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เออ เออใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องโทษไอ้เรื่องรถพังเนี่ยคือรถมันยังไม่พังเลยกูไม่ได้ว่ามันพังนะเว้ย
ยัง ไม่ได้พัง
บอกแค่ว่าคลัตช์เนี่ยมันกำแล้วมันไม่อยู่ตอนอยู่พี่ฮู้มันอยู่
ใช่ขาดไม่อยู่
ตอนอยู่พี่ฮู้มันอยู่
พอเอามาปุ๊บอะคือก็ต้องเข้าใจดูในเรื่องของอะไรวะไอ้สองระบบอะมันเป็นปัญหาเดี๋ยวเราจะให้พี่แบงค์มาตอบแต่เนี่ยเดี๋ยวเราขอตอบของเราเองก่อนคือเรื่องคลัตช์เนี่ยบางคนเห็นแล้วว่าผมกำกำรถมันไหลเองไอ้เหี้ยใครจะออกตัวได้ใครจะไปได้ไอ้ชิบหายใส่เกียร์แล้วดูนี่จะกว่าจะใส่เกียร์สองได้ใส่ไม่เข้า
ใช่ใช่ไม่ได้
คลัตช์มันไม่อยู่จะทำไงอะทุกคนก็เนี่ยคือผมจะมาบอกว่าผมอะมันเป็นอย่างนี้นะอาการรถเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะบางคนบอกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยลงมาแม่งมันรักษาหน้าคนนู้นคนนี้เลยก็คือเข้าใจว่าเราเป็น YouTube อะเราทำ YouTube อะเราก็ทำตาม story อะ
อืม
รถมีปัญหารถเป็นไรเป็นไงพี่แบงค์รถเป็นปัญหาเราก็บอกไหมเราก็ทำคลิปบอกหมดเลยว่าเราทำ
ก็ต้องบอก ใช่
YouTube ปั้นคันนึงคันนี้มีปัญหาเอออย่างเห็นว่าตอนนั้นอ่าฟ้าครึ้มไส้ตรงไส้แตกผมก็ทำ story มาไม่มีคนด่า
อืม
แล้วพออันนี้มาแม่งทำมาไม่พังมันไม่พังแต่มีคนด่าเออ
เรา มันไม่พังแค่คัดอย่างเดียวเอง
บางคนบอกว่ากูออกตัวไม่เป็นขับรถก็ไม่เป็นกลับไปเล่นเกมเถอะโอ้ยทุกคนครับคือเกมอ่ะมันถามมาเล่นได้ไหมได้แต่ว่ามันมันเอางี้ดีกว่าบอกก่อนถ้าสมมติว่าผมยังเล่นแต่เกมอยู่นะชีวิตผมก็คงจะไม่มีถึงทุกวันเนี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไงมีบ้านมีรถมีพี่ๆมีพี่ๆนู่นนี่นี่มีเกมมีจากพี่แบงค์จากคนอื่นทั่วไปเราก็ว่าเหมือนก้าวข้ามชีวิตมาเออถามให้กลับเล่นเกมได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องรักษาที่แบบว่าคนเราชอบคนมันชอบเรื่องรถบางคนถามว่าเออพี่พี่มันไม่ใช่ทางของพี่ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ทางทุกคนเกิดมามันไม่ใช่ทางของตัวเองอยู่แล้ว
น่ะ อืม ใช่ อืม
มันก็ต้องแบบค่อยๆทำมาเรื่อยๆค่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนแต่ก่อนนั้นผมโอ้โหตัวอย่างควายผมยังลดน้ำหนักให้ทุกคนดูได้เลยบางคนบอกขับขับไม่เก่งผมยังขับได้เลย
ฝึกได้ของนี้มันฝึกกันได้
เออ มันฝึกได้ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือหกหกเนี่ยผมเพิ่งขับครั้งแรกในชีวิต
ยังไม่เคย
ปกติแล้วอ่ะเองเองเคยขับพวกบิ๊กไบค์มาใช่ไหมแล้วมาขับลูกใหญ่มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันก็ขับได้อยู่แล้วครับ
ใช่ เอาง่ายๆบิ๊กไบค์ขับบิ๊กไบค์มาเร็วๆสองเก้าเก้าที่ว่าแน่มาลองนี้ยังเสียวเลย
เออใช่ มันยังมันไม่มันไม่เหมือนกันเออ
มันน่ากลัวกว่า มันน่ากลัวกว่าอืม
ใช่ปะล่ะแล้วก็ไอเรื่องที่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือให้ผมชี้แจงเนี่ยคือบอกเลยว่าผมน่ะหนึ่งเลยผมไม่ได้โทษช่างนะครับคือรถมันเป็นไรเราก็บอกแล้วผมอะ
อ่า ออกตามตรง
โทรบอกต้องหู้แล้วเวลาผมทำคลิปเสร็จปุ๊บผมโทรบอกต้องหู้ก่อนลงคลิปอีกนะบอกว่ารถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอาจจะสมมติเรื่องคลัตช์เงี้ยพี่ฮู้บอกว่าเฮ้ยเอางี้ซื้อซื้อคลัตช์เปลี่ยนได้เลยคลัตช์โซนิกเปลี่ยนเลยอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่แบงค์เขาค้นพบเรื่องวิธีแก้อย่างแล้วเขาก็บอกพี่ฮู้แล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการให้เราเอง
อืมเปลี่ยนชุด อืม
เออแล้วก็แบบบางคนว่าโอ้สตาร์ทลูกยงลูกใหญ่เขาไม่ทำมาก็เขาไม่มีเวลาทำอ่ะทุกคนเข้าใจปะผมก็เข้าใจเขาแหละผมผมรู้แหละว่าเขาติดงานเรื่องอะไรอ่ะรู้แต่ว่ามันก็ไม่ต้องพูดเออเราเข้าใจคือแปดเดือนที่รอคอยมาถามว่าได้รถมาเราเราจะด่าเขาไหมไม่ด่าภูมิใจมีความสุขครับได้รถกลับมาแล้วแล้ว
อืม ใช่ อืม
story ก็มีเนี่ยมีเขียวอีมีเหลืองอ๋อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเน่าของพี่ยักษ์อีกเดี๋ยวซิปทำคันเขียวมาวิ่งอีกมันก็เป็น
อืมเดี๋ยวมาเล่นกันไง เออ ใช่
story ต่อไปมันเพิ่งแบบได้มาจังหวะพอดีอะไรเงี้ยผมก็ภูมิใจกับสิ่งที่มีนะถึงแม้ว่ามันจะพังไม่พังก็ช่างมันพังเราก็ทำใหม่เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเออบางคนบอกว่าพังแล้วโอ้ยเฟรมแม่งโทษชงโทษช่างเอาเราก็ต้องบอกดิว่าเราทำมาตรงนี้เออมันผิดตรงนี้ตรงนี้นะเราก็พูดอะแล้วบอกผมบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเฟรมแม่งปีนเกลียวว่ะไอ้ซาด
อืม เอ้ย
เอออันนี้เอาบอกไปก่อนเลยว่าผมกับไอ้เกมเนี่ยอายุเท่ากันแต่ว่าไอ้เกมเนี่ยคือมันเรียกผมพี่ตั้งแต่แรกแล้วมันเลยติดปาก
มันติดปากอืม
เออแล้วเวลาเราเล่นกันเราก็เล่นปกติตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบเล่นอะไรกันรุนแรงก็เล่นได้อะ
ใช่ ก็เล่นได้หยอกล้ออะไรแกล้ง
เออ แล้วบางครั้งแบบว่าเราเรียกพี่แบงค์เงี้ยแบบว่าไอ้แบงค์อย่างเงี้ยนี่คือเรียกตามตามคลิปเข้าใจไหมทุกคนทำคลิป
อ่า นั่งแกล้งจริงนะเล่น
อีกเรื่องหนึ่งเลยคือผมจะไปซี่เมียชาวบ้านเขาเนี่ยครับผมไม่แบบคือมันเป็นคลิปเว้ยเข้าใจไหมมันแบบ
ใช่
การแสดงให้มันเฮฮาเหมือนว่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นตัวตัวโจ๊กหรือตัวเข้าแบบตัวเสือกอะเอาง่ายๆให้มันมีสีสันน่ะ
อ่าแต่ถ้า ถ้าเขาให้เอาไหม
อะไรอ่ะเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอย่าว่าท่อก็เอาง่ายๆเลยคือผมเนี่ยแบบว่าเฮฮาไปกับคนได้ทุกคนอะไรอย่างงี้แบบว่าอยู่ได้ทุกคนแล้วก็จะตอบอีกเรื่องนึงคือขอข้ามไปเรื่องคิงหน่อยอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ อย่าซีเรียส อ่า
เรื่องคิงเนี่ยบางคนถามว่าลืมพวกคิงพวกมาลีเหรอไม่ได้ลืมนะครับผมคุยกันแทบทุกวันเลยนะครับวันนั้นอาล่าสุดนี่ผมคุยนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่ผม save รูปไปอยู่ทุกคนนี่เวลาผมคุยกันทีนะครับผมแบบคือแบบไม่ได้คุยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุยกันไม่นานอะไรเงี้ยนานๆทีคุยกันหรือเปล่าหรือแบบว่าลืมบุญคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมคือผมเป็นคนไม่ลืมบุญคุณใครนะใครมีพระคุณกับผมผมจำได้แม่นนะครับแต่ว่าคือเราแบบไม่มีเวลาไปหาบางครั้งเราไปหาเราก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ใช่
นี่นี่ทุกคนดูอ่ะดูนะครับนี่ผมคุยกันนะครับผมคุยกันมันยันอาบน้ำอาบน้ำก็คุยกันปกติผมคุยกันแทบทุกแบบคืออาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
คุยปกติอยู่แล้ว
คุยทีนึงมันอาบน้ำอ่ะเดือเห็นฝักบัวไหมเนี่ยอ่ะดูอ่ะขึ้นรูปไปดูเลยนี่
เออขึ้นรูปไป
ดูฝักบัวเนี่ยไอ้นี่ไอ้เปียกอันนี้เปียกบางครั้งไอ้ตาเข้ามาส่วนมากไอ้ตาแม่งอีเวนต์กลางคืนบ่อยอะไรอย่างงี้พี่แบงค์มาถึงก็คุยกันอยู่แค่นี้
แล้วนี่ใครอ่ะเนี่ย <laughs> เปียก เออ เออคุยอย่างเงี้ยแหละ
ดูดิเห็นไหมคุยกันทั้งวันทั้งคืนไม่ลืม
ไม่ได้ลืม ก็คุยกัน
ใช่เดี๋ยวนี้เราเรียกพี่แบงค์มาถามอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเรื่องรถเนี่ยคือทำในโตมาข้อควรรู้คือผมแบบว่าถามว่าศึกษาไหมก็ศึกษามาเว้ยแต่ว่าเราเวลาเราพูดทีนึงเราพูดให้หมดเราก็พูดแบบให้มันสนุกอะ
อืม
สไตล์เราสนุกอะเออไม่ได้แบบว่าคือถ้าคลิปคลิปนี้มีปัญหามึงจะไม่เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไปช่วงเอ้ามันต้องเปลี่ยนดิมึงจะให้มันเป็นเรื่องซีเรียสเหรอวะแบบอ๋อรถพังโอ้ยเหี้ยมันไม่ได้โอ้ยคุณอย่างเงี้ยงั้น
ใช่ เออ อย่าให้มันเป็นดราม่าไง
ใช่ มันไม่ได้เป็นดราม่าเว้ยคุณโตผมไม่ซีเรียสแล้วคือเนี่ยถ้าผมเอาไปขับในโตพังเพิงอะไรมาผมก็ไม่ได้โทษพี่ฮูนะบอกพี่ฮูครับรถพังว่ะพี่เออเดี๋ยวเขาบอกว่าพังตรงไหนอะไรไงรื้อมาแล้วเขาส่งของส่งของแล้วก็จ่ายตังค์ไปเออโอเคเอางี้เดี๋ยวเรียกพี่แบงค์มาดีกว่าไป
อย่าไม่อยากให้มัน ซีเรียสอ่ะ ใช่ จัดไป
โอเคทุกคนตอนนี้พี่แบงค์มาแล้วอ่ะพี่
ว่า
เด็กๆอ่ะมันบอกว่าให้ผมชี้แจงหน่อยว่าผมเนี่ยชอบพูดแบบว่าโทษช่างแล้วก็ทำแบบว่าขับสองระบบมาก่อนคนอื่นเขาขับโหดทำไมพี่ขับเหี้ย
อ่า เออ
แบบขับไม่ได้สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันยังขับไม่เป็นไง
เออ
เออมันก็ขับไม่ได้ไงมันรถมันแรงเกินไงมันขับไม่ได้อะ
เออ ใช่ไม่เคยขับหกหกไง
มันก็ต้องมันต้องหัดก่อน
ใช่
มันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในโตเนี่ยมันแรงมาก
อืม
คนไม่เคยขี่จะไม่รู้
เออ
มันจะเป็นเหมือนถ้าเราขี่ตัวสามร้อยอ่ะแบบพวกแบบรถเหมือนเราขี่อ่าเขาเรียกอะไร ซี บี อาร์ สามร้อยอ่ะเราข้ามไปขี่ เอส พันเปิดโหมดยุทธอ่ะ
ก็ประมาณนั้น
เออมันจะมันจะดึงแบบว่าคนละเรื่องอ่ะเหมือนมิโอเดิมๆกับมิโอหกชักห้าประมาณนั้นเลยมันจะต่างกันเยอะมากแล้วอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นหกชักห้าอยู่แล้วแต่มันคูณทวีเข้าไปอีก
เออ
มัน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 ขี่ยาก
ใช่แล้วเอ๊ะ
แค่เปิดคันเร่งหงายเลย
ก็ใช่ไงก็ถึงกูกลัวไงถึงไม่กล้าเปิดไงก็วันนั้นอ่ะ
มันก็ต้องต้องหัดต้องหัดก่อนต้องหัดขี่ก่อน
เออ เห็นพี่แบงค์ล่ะพี่แบงค์ออกตัวในโตไหมล่ะไม่ออก
เออ
เห็นไหมล่ะออกมาเป็นไงวันนั้นอ่ะ
เออ
<laughs> หงาย
นี่นี่อันนี้อันนี้ฝากด้วยแคมซิ่ง
ไหนแคมใคร
แคมซิ่งพี่โจแคมซิ่ง
อันนี้เอามาแจกหรือว่าอะไร
โจแคมซิ่ง
เออนั่นแหละ
โจ
เอออ่ะแล้วก็เรื่องคัด
โจ
พี่อธิบายเรื่องคัด
ยังยังยัง
อะไรนะ
ให้ให้ให้เด็กหน่อยดิพี่
โจ
ยัง
เออโหไอ้เหี้ยแบงค์โฆษณาอย่างดิบดีเลย
ยังไม่เลิกโจ้อีกโอ้โห
โจ
โอ้โหสปอนเซอร์อย่างหนักฮะ
ใส่โจอีกนานไป
โจหยิก
อ๋อ
ช่างโจช่างหยิก
โจอะไร
ช่างหยิกช่างหยิก
อ๋อโจอย่างงี้แบบเลี้ยวเออ
แปดเลี้ยวเออเราเราใช้ของเขาอยู่เนี่ย
อ่ะได้
ทุกคันมาทุกคัน
จัดไป
อืม
อันเนี้ยว่าด้วยเรื่องนี้ก่อนเรื่องคลัตช์เนี่ยเอาพี่ลองบอกระบบในคือผมรู้แล้วแต่ผมไม่พูดพูดไปเดี๋ยวแม่งก็หาว่ากูแบบ
คาร์ดเนี่ย
ไอ้นี่อีก
ที่มันกำแล้วมันไม่จากเนี่ยกำปั๊บใส่เกียร์ยากถูกว่าพอเรามาตั้งให้มันตึงปั๊บใส่เกียร์ได้แต่คลัตช์มันลื่น
เออ อืม
อ่ามันจะใส่เกียร์ได้นะแต่กำใส่ใส่เกียร์ปั๊บพอปล่อยคลัตช์ปั๊บบิดพานคลัตช์มันจะลื่นเพราะว่าระยะกดเนี่ยระยะกดของไอ้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันตึงจัดเลย
อืม อืม
เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงตึงเพราะว่าแหวนมันจะมีแหวนตัวนึงรองอยู่กับชามคลัตช์แหวนตัวเนี้ยมันหนุนออกมาเยอะเกินพอหนุนออกมาเยอะเกินปั๊บเนี่ยระยะเหรียญเนี่ยเหรียญตีนตีนเหรียญเนี่ยมันไม่ได้
อืม
มันก็เลยคล่อมอยู่ระหว่างจะอยู่กับไม่อยู่
เออ
อ่าถ้าจะอยู่ก็กำใส่เกียร์ยากเออถ้าแบบว่าจะให้แบบว่ามันใส่เกียร์ง่ายมันก็จะคลัตช์ไม่อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องรื้อชุดนี้เอาไอ้แหวนตัวนั้นออกมากัดออกมาล้าง
แค่ทำแค่นั้นอะแล้วกูโทษช่างตอนไหนวะโทษยังไงวะ
ใช่ ไม่อันนี้รู้อยู่แล้วตั้งแต่ที่แรกเพราะว่าคันขาวโบก็เป็นพี่ฮู้ทำมามันมันขี่ได้ตอนอยู่นู่นอ่ะแต่พอมันกลับมาขี่บ้านเรามันขี่ไม่ได้เหมือนว่าพอมันล้ามันอะไรมันเข้าที่มันอ่ะ
เออ
เออเราก็ต้องมาทำให้มันใช้ได้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยพามาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออมาดูเลยเนี่ย
เนี่ยพามาดูเนี่ยเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ป่ะแต่เนี่ยเป็นคลัตช์เดิมแต่ที่เราใช้เป็นคลัตช์โซนิกไอตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันออกมาเยอะเกินเพราะมันจะมีบูชข้างในรองอยู่ตรงแกนกลางมันออกมาเยอะเกินกลายเป็นเหรียญเนี่ยมันค่อมอยู่เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เหรียญเนี่ยมันมีระยะแล้วพอเรากำลงไปปั๊บมันบีบเข้าได้พอดี
อ่า
แค่นั้นเองทำโอ้ยมันบูทตัวเล็กๆเองมันจะบูทหน้าตาเป็นคล้ายๆบูทอย่างเงี้ยแต่เป็นเหล็กอยู่ข้างในตรงเนี้ยอะไรเราก็มาล้างล้างข้างออกเนี่ยแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยมีแค่นี้เลย
แค่นั้นเอง
มันมันก็ไม่ได้มีอะไรคนดูคือเราก็แก้เองได้แต่
แต่ที่สำคัญเลยคือ
เออ
มันยังไม่ได้ทำไง
ใช่
มันเลยเวลากำคลัตช์ปั๊บเนี่ยมันเลยใส่เกียร์ยากพอใส่เกียร์แล้วเลยยังไม่ทันปล่อยคลัตช์รถมันตืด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 ขาวโบ๊ก็เคยเป็นมาก่อนน้องๆในช่องรู้อยู่
มันไปเองเลย อืม
มันต้องทำก่อนแล้วก็ตาตีนลำบากก็ต้องตามือ
ก็ใช่มันต้องลำบากอยู่แล้วแต่ว่าเด็กเขาขอว่าเอออยากให้ออกลองไปขับหน่อยอะไรเราก็ทำให้ทุกอย่างคือขออะไรมาทำทุกอย่างแต่นี่ทีนี้แม่งมาหาว่ากูโทษชงโทษช่างไปเป็นกงเป็นเกลียวก็การแสดงว่าพี่อาถามจริงดิใช่ไหม
เออ เออมันไม่มีอะไรหรอก
เราก็นับถือเรามาโอ้โหผู้มีพระคุณแต่ละคนผมไม่แบบอะไรไปปีนเกลียวนั่นละคือการแสดงเขาเรียกเอาความสนุกไว้ทุกคน
เออ
บางคนขอคลิปโกงคลิปแกล้งมาผมก็ทำให้ถีบพี่แบงค์ลงน้ำผมยังถีบมาเลย
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
เห็นไหมทุกคนก็เอาง่ายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยคือบอกเลยผมเนี่ยไม่ได้โทษช่างคือรถมันมีปัญหาอะไรเราทำตาม story ที่บอกก็อย่างพี่แบงค์เนี่ยรถมีปัญหาพี่ทำไหมล่ะ
ถ้าทำ
รถลูกตรงลูกแตกก็ทำทำหมดเลยคือมีปัญหาอะไรก็ทำหมดเลยคือพี่ผู้ผมโทรปรึกษาแล้วอ่ะพี่เรารู้จักพี่ผู้กันมานานหรือยังอ่ะบอกเขาไปดิ
โอ้ยสนิทกันมันไม่ได้มีอะไรหรอกกับเต้าหู้อ่ะ
สนิทกันเลย เออเล่นไพ่ก็เล่นด้วยกันแล้วนอนห้องเดียวกันก็นอนด้วยกันแล้วตีลี่
ไม่ได้ตี
อ๋อเหรออ๋อ <laughs> คือง่ายๆคือคือมันมันสนิทแล้วแต่ว่าไม่ได้ปีนเกลียวเว้ยคือสนิทแล้วแต่ว่าความสนุกของช่องอ่ะช่องผมมันเป็นแนวเฮฮาเห็นปะล่ะแบบบางบางครั้งแบบผมเครียดอะไรเงี้ยผมก็สร้างความเฮฮาเอาให้มันตลกมีชีวิตจิตใจไม่ใช่แบบว่าถ้าสมมติว่าเครียดแล้วปุ๊บเครียดเลยแม่งซีเรียสทั้งคลิปอะไรเงี้ยคือเวลาเราทำคลิปเนี่ยเราทำคลิปให้มันสนุกใช่ไหมพี่ไม่ใช่ทำคลิปแบบว่าโอ้ยเฮียมึงเครียดแม่งพาคนดูเครียดอย่างสมมติว่าบางคนที่พี่แบงค์เคยบอกผมนะบางคนแบบว่าดูนู่นดูนี่มาทำงานมาเครียดเครียดเฮียอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามาดูคลิปแบบเขาติดตามเราใช่ไหมอยากดูเพราะความสนุกเพราะว่าช่องเราความสนุกถูกไหมอันไหนที่มันไม่สนุกเราก็จะลงโปะไปเลยว่าเอ้ยคลิปนี้มันมีดรา
เออ เออ ใช่
ยิ่งดูแล้วยิ่งเครียดเขาก็ไม่อยากดู
ม่านะอะไรเงี้ย
เออจะดูทำไม
ใช่ มันก็ประมาณนั้นแหละทุกคนทุกคนก็ดูไปมันอย่าไปเครียดไว้อย่างอีกอย่างหนึ่งเวลาผมเนี่ยผมแว้นบ่อยเรื่องหนึ่งเวลาผมแว้นบวกกันอย่างเงี้ยคือง่ายๆเลยกล้องใครกล้องมันถูกไหมพี่อารมณ์ใครอารมณ์มัน
ใช่ ไม่มีใครสู้กูได้ด้วย
เอ้ย เออก็เรื่องเรื่องจริงครับแต่ว่าตอนนี้เลือดผมมันก็ร้อยหกสิบกว่าแล้วอะครับเออก็รอดูเนี่ยก็ขิงกันอยู่อย่างเงี้ยคือมันความสนุกไว้ทุกคนอย่าไปซีเรียสครับดูให้มันเป็นชีวิตจิตใจก็สำหรับใครอยากแบบยืนข้องใจอยากรู้เรื่องอะไรนะมึงคอมเมนต์ไว้เลยเนี่ยคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมไปตอบไล่ตอบทีละเมนต์เองแต่ถ้าคือคอมเมนต์มันเยอะอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไลฟ์สดเล่นก็ได้อะไรเงี้ยอยากถามเรื่องอะไรก็มาดูบอกเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะไลฟ์สดวันไหนอะไรไงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe พวกพี่ด้วยอย่าลืมติดตามมังกรนะที่โชคบุตรจันทร์แล้วก็น้องเกมเบเบแล้วก็บังเซฟรองและลุงหีนะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้โทษช่างอืมคือผมไม่ได้โทษช่างทำ story มามันพังอะไรพูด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 แล้วก็บอกเขาก็ทำมาใหม่ก็เราขับเองเรารู้เองอะอะไรประมาณเนี้ยถูกไหมแล้วกูบอกกูเลยกูไม่เคยขับมึงมาขับได้ไหมล่ะขับเนี่ยขับกำคาแล้วตุ่ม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 เนี่ยมันขับได้ไหมมันขับไม่ได้สตาร์ทตีแม่งก็มันสตาร์ทยากจริงอะก็พี่พูดไม่มีเวลาทำอะ
ครับผม อืม อืม <laughs> เออ เออ
ถูกป่ะ
ครับพี่โจ
เออคือบอกเลยว่า
กับผิดรุ่น
ผม ไม่ได้โทษช่างไม่ได้โทษอะไรเลยอ่ะเอางี้ว่าสำหรับใครที่คิดว่าผมโทษนี่เท่านั้นเอาผมผมกราบขอโทษทุกคนเลยแล้วกันเอา
ใช่ครับพี่ มันไม่มันจะมีแล้ว
สิบนิ้วพนม แล้วก้ม ลงกราบ
ผมไม่พูดอะไรไม่ดีเลยก็ขอโทษไปแล้วกันทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่า
แต่พี่ส่งเพื่อนเลยเดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไปใช้เอง
เอาความสนุกไว้ทุกคน
เออไม่ซีเรียส
เออโอเค แล้วครับขอบคุณครับพี่
ลาลาไปด้วยร้อยเจ็ดสิบจี
ครับโอเคพี่เข้าใจแล้ว
นะ
ครับ